สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Inope TH กันอีกเช่นเคยนะฮะ ก็วันนี้เราอยู่กันกับเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า All Star Tower Defense นะฮะ ก็แน่นอนฮะ ก็มาเกมนี้ทีไร map นี้ทีไรเราก็จะไม่มีอะไรมากนะฮะก็คือการรีวิวตัวละครนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวละครเกือบทั้งหมดในอัปเดตนี้นะฮะ ผมอาจจะทำประมาณ 2-3 part นะฮะ เพราะว่ามันเยอะแล้วทีนี้ช่องของ ID นี้มันใส่ได้แค่ 3 ช่องนะฮะ เพราะว่าบูมาจะปิดต้องออกไปฮะมันแพงนะฮะพวกนี้ก็ นี่ฮะ ก็ ID นี้เป็น ID เพื่อนของผมนะฮะไม่ใช่ ID ผมนะฮะก็ผมยืมเพื่อนมารีวิวนะฮะก็ ในอัปเดตนี้ตัวที่ผมมีก็จะมีแค่โซโล เนเทโลจาก Hunter x Hunter แล้วก็ พ่อของกรนะครับผมก็จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะฮะจาก Hunter x Hunter เอ้ยไม่ใช่พ่อกรดิพ่อคิรัวเออผมไปเรียกพ่อกรตลอดเลย ที่มาจากเรื่อง Hunter x Hunter ฮะแล้วก็มีโจเซฟนะฮะโจเชฟจะโจเชฟโจเซฟโจสตาร์นะฮะจาก โจโจ้นะฮะก็ นี่ฮะก็แต่ละตัวก็เวล ไม่ต่างกันเท่าไหร่20 20 30นะฮะก็ เดี๋ยวผมจะดู stat นะอันนี้ของโฟโลนะ stat ปกติฮะแบบเวล20แบบ ยังไม่ได้อัปเกรดหรืออะไรเลยนะฮะก็ นี่ฮะอันนี้ของเนเทโลนะฮะ stat ก็ประมาณนี้ ก็แต่ละตัวคือ อัปเดตครั้งนี้คือหลายตัวมากฮะที่เป็นตัวยืนพื้นและตีตัวแอร์ได้นะฮะก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมกันเลยดีกว่าฮะไป ตอนนี้ผมก็ได้ทำการวางบูมาครบ8ตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เดี๋ยวตัวแรกที่เราจะมารีวิวเลยนะฮะก็คือโซโลนะฮะนี่โซโล5ดาวนะฮะเป็นร่างวันโนคุนินะฮะ ตีเป็น AOE แบบทรงกลวยอย่างนี้นะฮะก็ นี่คือ stat พื้นฐานตอนเวล20นะฮะ damage 178.5นะฮะระยะ24เพื่อโจมตีคือ4นะฮะ โอเคขั้นแรกปุ๊บเพิ่ม damage มาเป็น357นะฮะระยะเท่าเดิมเอวีโจมตีเท่าเดิมนะฮะ อัพขั้นที่2ไปอีกป้าบก็เพิ่มแค่ damage นะฮะแต่ขั้นต่อไปนี่จะเพิ่มระยะแล้วก็ damage แล้วก็ skill ใหม่ด้วยนะฮะก็ ราคา1,000ฮะก็ อัพไปเลยฮะนี่ damage หนึ่งตอนนี้อยู่ที่1,190แล้วนะฮะ ก็ วิการโจมตีอยู่ที่5และ34นะฮะนี่ skill นะฮะ โคตรเท่ฮะ ฟันไปเป็นคลื่นด้วย ฟืดนี่ อัปเกรดขั้นต่อไปก็เพิ่มแค่ damage นะฮะก็อัปเกรดไปเลยฮะปึ๊บ ตอนนี้ damage อยู่ที่2,000แล้วนะฮะ ก็เหมือนจะอัพได้6ขั้นนะฮะก็ จัดไปอีก1,500นะฮะร่างอาชูล่าอะไรสักอย่างเนี่ยฮะเพราะว่าผมเองก็ไม่ค่อยได้ดู วันพีซด้วยฮะ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าร่างนี้โซโลใช้ดาบอะไรนะฮะ แต่พวกที่ผมแน่ใจเลยก็คือมันเป็นร่างวาโนคุนี่ฮะ ต่อไปก็ตอนนี้คือ damage อยู่ที่ 3,451 แล้วนะฮะ ระยะอยู่ที่ 49 ถามว่าไกลไหมก็อยู่ในระดับกลางๆนะฮะ ก็อัปเกรดไปอีก 1,800 นะฮะปึ๊บไม่ ตอนนี้ damage อยู่ที่ 4,879 นะฮะ ส่วนระยะอยู่ที่ 59 ฮะจะโจมตีอยู่ที่ 5 นะฮะ เวล 20 แล้วเนี่ย ฟืบนี่มันไงโคตรเท่แบบพุ่งตัวไปแล้วฟันอะไรประมาณนี้ก็เท่อยู่นะฮะ ก็ skill ก็ได้อยู่ฮะ ก็เพราะงั้นก็ ถือว่าตัวนี้ก็ถามว่าดีไหมก็ดีอยู่นะฮะ แต่ ถ้าใครแบบเป็นมือใหม่จริงๆแล้วไม่มีตัวอะไรจะเล่นอ่ะแบบก็สุ่มเอามาเล่นได้นะฮะ ก็เป็นตัวราคาถูกด้วยฮะ ก็ไม่แพงมากแค่ 6-7 พันเองฮะ ก็ ตัวต่อไปนะฮะ ที่เราจะมารีวิวเลยนะฮะ ก็เป็นตัวนี้เลยละกัน โอ้อ้าว tablet drop อ่ะลุง เอาลุงมารีวิว นี่นะฮะลุงเนเทโร่นะฮะ จากอนิเมะเรื่อง Hunter x Hunter นะครับ ก็ปึ๊บ ต่อยทีเดียวไม่ตายหรอ อ๋อเลือดมันเยอะ damage อยู่ตอนนี้พื้นฐานอยู่ที่ 145.19 นะฮะ ระยะ 24 วิทยาโจมตีอยู่ที่ 4 นะฮะ อัปเกรดขั้นแรกเพิ่ม damage อย่างเดียวฮะ เป็น 484 นะฮะ ก็ ระยะกับวิชาโจมตียังเท่าเดิมนะฮะ บวกไปอีกนะฮะ อัปเกรดขั้นปีขั้นหนึ่ง ก็ยังคง เพิ่มแค่ damage นะฮะ อัปเกรดขั้นต่อไปนี่สิ จัดไปเลยครับนี่ทุกคนเห็นไหมครับว่ามันเปลี่ยนเป็นคำว่าแอร์แล้วนะฮะ คือตัวนี้สามารถตีแอร์ได้นะฮะ อัปเกรดขั้นที่ 3เองนะฮะ ใช้เงินแค่ 3,600อู้เสียงดังเสียงดัง นี่ไงโคตรเท่ เดี๋ยวผมขอลดเสียงลงหน่อยเสียงดัง นี่ เป็นไง อัญเชิญเทวรูปขึ้นมาด้วย นี่เป็นไง เหมือนมดยืนได้เลยว่ะ เอาเรื่อง อัปเกรดขั้นต่อไปนะฮะ จัดไปเลยฮะ ก็เนเทโร่จะอัปเกรดได้ทั้งหมด 6 ขั้นนะฮะ อัปเกรดขั้นนี้ก็ว่าปาไปเลยนะฮะ ก็ เพิ่ม damage ระยะวิกฤตโจมตีเพิ่มด้วยฮะ ก็ดูทุกคนเห็นไหมครับ อัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงินเท่าไหร่ 20,000 ครับ เยอะมาก อัปเกรดไปเลยครับ นี่มันยังต้องอัปเกรดอีก 20,000 ครับ คือค่าตัวตัวนี้มันแพงมากเว้ย มันแพงแบบแพงจริงๆอ่ะ ทุกคนอาจจะเห็น AOE มันไม่ค่อยชัดฮะ ก็ดู AOE ฮะ เห็นยังฮะ AOE มัน นี่นะฮะ นี่ ทุกคนเห็นเส้นนี้ฮะ เนี่ย ตรงนี้กับเส้นนี้นะฮะ มัน AOE เกือบ 180 องศาทุกคน มัน AOE ประมาณ 170 กว่าองศา เกือบ 180 ก็ ตอนนี้คืออัพมา 5 ขั้นเวลแค่ 20 ต้นๆอะ damage อยู่ที่ 7,210 ระยะ 59 วิการโจมตีคือ 10 ถ้าถามว่าตัวนี้ดีไหม ผมบอกเลยว่าดีมากๆนะฮะ อาจจะเป็นตัวที่ดีที่สุดในอัปเดตนี้เลยก็ได้นะฮะสำหรับผม คือความคิดเห็นผมนะฮะ ก็คนอื่นคิดยังไงผมอันนี้ก็ไม่รู้นะฮะว่าคนอื่นเขาจะคิดกันยังไง ก็ จัดไปอีกครั้งนึงฮะ 20,000 ก็ตอนนี้ damage อยู่ที่ 12,400 นะฮะ ระยะ 64 ระยะไอวิกโจมตีอยู่ที่ 10 ถ้าถามว่าตัวนี้ติด meta ไหมก็ผมคิดว่าน่าจะติดนะฮะ เพราะว่าตัวแม่งดีจัดเลยอะ แต่ที่มันไม่ดีเลยก็คือเงินนะฮะ คือมันใช้เงินแพงไปหน่อยฮะ นี่ skill มันก็ตอนนี้เป็นอัญเชิญเทวรูปมาตบมือเป๊ะ นี่เป็นไงโคตรเท่ตบแล้วระเบิดด้วย ตัวต่อไปที่เราจะรีวิวคือ พ่อของกรนะครับ นี่ เฮ้ยเทวรูป bug เหรอ อ๋อไม่ bug ไม่ bug นี่ฮะพ่อของกรนี่คือเวล 30 นะฮะ ลงมา damage 172.86 นะครับ ระยะ 25 วิการโจมตี 5 นะครับ ก็ อัปเกรดขั้นแรก 450 นะฮะ ปึ๊บ ก็ damage อย่างเดียวนะฮะ เพิ่มมาอย่างเดียวนะฮะ อัปเกรดขั้นที่ 2 ไปครับ เพิ่ม damage กับระยะนะฮะ ตอนนี้ damage อยู่ที่ 488 แล้วนะฮะ ระยะ 30 นะฮะ วิการโจมตี 5 เท่าเดิมนะครับ อัปเกรดขั้นต่อไปป้าบ นี่นะครับ ก็ ตอนนี้ damage อยู่ที่ 1,262 แล้วนะครับ ก็ระยะ 40 วิการโจมตี 6 นะครับ ก็ อัปเกรดขั้นต่อไป 1,550 ปึ๊บ จัดไปอีกนะฮะ ก็ตอนนี้ damage อยู่ที่ 2,165 แล้วนะฮะ ระยะ 50 วิการโจมตีอยู่ที่ 6 นะครับ ก็ อัปเกรดขั้นต่อไปครับ 1,550 นะฮะ ก็ตัวนี้ตอนนี้ damage อยู่ที่ 3,584 แล้วนะฮะ ระยะ 60 วิการโจมตีอยู่ที่ 6 นะครับ ก็ จัดไป 1,550 นะครับ ก็ตอนนี้ ระยะมันกว้างมากเลยเว้ยทุกคนดูดิ ระยะมันกว้างมากๆเนี่ย ระยะตั้ง 80 เลยฮะทุกคน damage เกือบจะแตะมือนะ damage อยู่ที่ 9,260 นะฮะ และทุกคนเห็นไหมครับว่ามันเขียนว่าอะไร แอร์นะครับ คือตัวนี้อ่ะตีแต่แอร์ได้ แต่ต้องอัพตันนะถึงจะตีแอร์ได้ ค่าตัวตัวนี้ก็แค่ 7,000 ต้นเองฮะ 7,000 ประมาณ 7,400 นะฮะ ก็ damage อยู่ที่ 9,260 ระยะ 80 วิการโจมตี 10 ถามว่าตัวนี้ดีไหมก็ดีนะฮะ แต่ผมว่าเนเทโร่ดีกว่านะฮะ ก็เนี่ยตัวนี้เนเทโร่ นี่ ตัวนี้ดีกว่านะสำหรับผม อัพไปเลย ออกเสียงดังมาก แต่ละคน แต่ละตัวสิ แต่ละคนได้ไง นี่ฮะ ก็ แต่ละตัวในอัปเดตนี้ก็ตอนนี้ผมเอามารีวิวแค่ 3 ตัวนะฮะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีก 2 ตัวนะฮะ เป็น 2 ตัวที่เหลือจากอัปเดตนะฮะ ก็ เดี๋ยวน่าจะลงอีกวันหนึ่งนะฮะ วันพรุ่งนี้อาจจะมีคนถามนะฮะว่าพี่ทำไมพี่ถึงไม่ค่อยลงคลิปเลยฮะเดี๋ยวนี้ แบบลงแบบนานมากกว่าพี่จะลงก็คือคำตอบก็คือช่วงนี้นะฮะผมเรียนนะฮะ ก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่ แล้วก็ช่วงนี้เน็ตใหม่ มีปัญหาด้วยฮะ ก็เลยไม่ได้มาลงคลิปสักเท่าไหร่ฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ